การตั้งเป้าหมายชีวิต ชีวิตมีความหมายเมื่อเรารู้ว่าต้องการไปถึงจุดไหน ทุกคนมีชีวิตเพียงครั้งเดียวและเวลาแต่ละวันมีค่า การใช้ชีวิตไปแบบไร้จุดหมายเปรียบเสมือนการเดินทาง โดยไม่รู้ว่าปลายทางอยู่ตรงไหนบางครั้งเราอาจรู้สึกเหนื่อย เปล่าประโยชน์หรือสับสนว่าทำไมชีวิต ถึงไม่ก้าวหน้าเหมือนที่หวังแต่เมื่อเรามี เป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนทุกวันจะกลายเป็นวันมีค่า ทุกการกระทำมีเหตุผลและทุกก้าวจะนำเราเข้าใกล้ความฝัน หนึ่ง ทำไมต้องมีเป้าหมายชีวิต เป้าหมายชีวิตคือเข็มทิศที่ชี้ทางให้เราเดินไปอย่างมั่นใจโดยมีเหตุผลดังนี้ กำหนดทิศทางชีวิตช่วยให้เราโฟกัสกับสิ่งสำคัญไม่เสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น สร้างแรงจูงใจเมื่อเจออุปสรรคเป้าหมายช่วยให้เรายังมีแรงลุกขึ้นสู้ต่อ วัดความสำเร็จได้เราจะรู้ว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนและต้องปรับปรุงอะไรบ้าง ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าทุกการกระทำมีเหตุผลและเป้าหมายรองรับ การมีเป้าหมายชีวิตไม่จำเป็นต้องใหญ่หรือยิ่งใหญ่เพียงอย่างเดียว แต่ต้องชัดเจนและสามารถลงมือทำได้จริง สอง การตั้งเป้าหมายชีวิตอย่างชาญฉลาด หนึ่ง เขียนเป้าหมายออกมาเป็นลายลักษณ์อักษร การเขียนเป้าหมายทำให้เรามองเห็นภาพชัดเจน กว่าการเก็บไว้ในหัวเพียงแค่ใช้สมุดหรือแอปบันทึก ก็สามารถสร้างความชัดเจนได้ สอง แบ่งเป้าหมายเป็นระยะสั้นและระยะยาว ระยะสั้น สิ่งที่อยากทำภายใน สามถึงหก เดือน เช่นเรียนทักษะใหม่ออมเงินเดือนละ ห้าพัน บาท ระยะยาว สิ่งที่ต้องใช้เวลาหลายปี เช่นมีบ้านเป็นของตัวเองเกษียณอย่างมั่นคงหรือสร้างธุรกิจ การแบ่งเป้าหมายทำให้เรารู้ว่าต้องทำอะไรก่อนหลัง และไม่ท้อเมื่อเห็นเป้าหมายใหญ่ สาม ใช้หลัก Smart Specific ชัดเจนกำหนดเป้าหมายให้เจาะจง เช่นไม่ใช่แค่ อยากรวย แต่อยากมีเงินเก็บหนึ่งล้านบาทใน ห้า ปี Measurable วัดผลได้ต้องรู้ว่าเป้าหมายสำเร็จเมื่อไหร่ Achievable ทำได้จริงตั้งเป้าหมายให้สอดคล้องกับความสามารถและทรัพยากร Relevant สอดคล้องเป้าหมายต้องสัมพันธ์กับชีวิตและค่านิยมของเรา Time bound มีกรอบเวลากำหนดวันเวลาที่ชัดเจน การตั้งเป้าหมายแบบ Smart จะช่วยให้เราเดินทางไปอย่างมีโฟกัสและไม่หลงทาง สาม เชื่อมโยงเป้าหมายกับชีวิตประจำวัน เป้าหมายชีวิตจะเป็นแค่ความฝันถ้าเราไม่เชื่อมโยงกับสิ่งที่ทำทุกวัน วางแผนรายวันและรายสัปดาห์ ทำสิ่งเล็กๆที่พาเราไปใกล้เป้าหมาย จัดลำดับความสำคัญ ใช้เวลาและพลังงานกับสิ่งที่สร้างผลลัพธ์มากที่สุด ติดตามความคืบหน้า ทุกเดือนทบทวนว่าเราเดินไปถึงเป้าหมายมากน้อยเพียงใด การเชื่อมโยงเป้าหมายกับชีวิตประจำวันช่วยให้เราไม่เสียเวลาและทุกวันมีค่า สี่ ฝ่าฟันอุปสรรคและความล้มเหลว ชีวิตไม่เคยเรียบง่ายการตั้งเป้าหมายไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีปัญหา มองความล้มเหลวเป็นบทเรียน ทุกความล้มเหลวสอนให้เราเก่งขึ้น ปรับเป้าหมายเมื่อจำเป็น บางครั้งต้องยืดหยุ่นตามสถานการณ์ รักษาแรงจูงใจ เขียนเหตุผลว่าทำไมเราต้องทำเป้าหมายนี้ไว้ใกล้ตัว เมื่อเรารู้ว่าต้องการไปถึงไหนอุปสรรคจะกลายเป็นสิ่งท้าทายมากกว่าการหยุดชีวิต ห้า แรงบันดาลใจจากการตั้งเป้าหมายชีวิต ชีวิตเต็มไปด้วยความหมาย เมื่อรู้ว่าเรากำลังเดินไปที่ไหนทุกสิ่งที่ทำมีเหตุผล ความสุขจากความก้าวหน้า ไม่ต้องรอให้เป้าหมายสำเร็จเราสามารถสนุกกับความก้าวหน้าในแต่ละวัน ความมั่นใจในตัวเอง การทำตามเป้าหมายช่วยให้เราเชื่อมั่นว่าทำได้จริง หก ตัวอย่างเป้าหมายชีวิตและการลงมือทำ เรื่องการเงิน ออมเงินเดือนละ สิบเปอร์เซ็นต์ ลงทุนระยะยาวเพื่อมีอิสระทางการเงิน เรื่องสุขภาพ ออกกำลังกาย สามสิบ นาทีต่อวัน เพื่อสุขภาพดีและมีพลัง เรื่องการเรียนรู้ อ่านหนังสือเดือนละสองเล่ม เพื่อพัฒนาทักษะและความรู้ เรื่องความสัมพันธ์ ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงต่อวันกับครอบครัว เพื่อความสัมพันธ์แน่นแฟ้น ทุกตัวอย่างคือสิ่งเล็กๆที่เชื่อมโยงกับเป้าหมายใหญ่ และสามารถวัดผลได้ เจ็ด เคล็ดลับทำให้เป้าหมายไม่ล้มเหลว เขียนเป้าหมายทุกวัน แบ่งเป้าหมายเป็นก้าวเล็กๆ ทบทวนและปรับปรุงอย่างสม่ำเสมอ ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำสำเร็จ อย่ายอมแพ้เพราะความล้มเหลวชั่วคราว